สวัสดีจ้า มาพบกับซ้อเก๋แซ่บบักคักทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะมื้อนี้นะคะซ้อเก๋มีเมนูอ่าสร้างรายได้นะคะทำเงินอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะก็คืออ่ะ วุ้นฝอยทองนะคะเออนะใช้เวลาคิดนานแน่เนาะเออนะคะเนาะวุ้นฝอยทองนะคะ ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้เลยกำลังพากันเฮ็ดวุ้นขายกันเลยนะคะ ผู้ใดที่สนใจอยากไปเฮ็ดขาย หรืออยากเอาไปเฮ็ดกินนะคะก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะเนาะแต่ว่าอยากบอกนิดนึงนะคะถ้าเฮ็ดขายเฮารายได้ดีเลยนะคะผู้ใดที่ว่างงานลองเอาไปเฮ็ดขายเบิ่งนะคะจ้าไปทำคลิปอ่าไปทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะไป จ้าก็มาเบิ่งส่วนผสมของวุ้นกะทิกันนะคะ จ้าก็จะมีกะทินะคะสามร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะเจ็ดช้อนโต๊ะนะคะ ผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะจ้า แล้วก็จะเป็นเกลือครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็เป็นน้ำเปล่านะคะสองร้อยมิลลิลิตรจ้า จ้าขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเอาผงวุ้นนะคะ ผสมใส่น้ำนะคะ คนให้ละลายนะคะ ทิ้งไว้สิบนาทีจ้า แล้วค่อยจะไปตั้งไฟนะคะ จ้าแล้วก็มาเบิ่งส่วนผสมของวุ้นใสกันนะคะ อาจจะมีน้ำนะคะห้าร้อยมิลลิลิตรจ้า แล้วก็แล้วก็ผงวุ้นนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลอีกเจ็ดช้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นฝอยทองนะคะ จ้าผงวุ้นนะคะซ้อเก๋ก็ใส่ตานางกวักนะคะ แล้วก็จะเป็นพิมพ์ซิลิโคนนะคะลายไหมนะคะ อ่า พิมพ์ซิลิโคนลายใหม่นะคะ ที่จะมีกลีบดอกหลายๆนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะผสมน้ำกับผงวุ้นไว้ก่อนนะคะสิบนาทีจ้า แล้วเราก็จะไป เฮ็ดในขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ จ้าขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาเฮ็ดวุ้นกะทิกันนะคะเราก็จะเอาน้ำที่เราผสมวุ้นนะคะ มาค้างไฟนะคะ คนให้ละลายนะคะ คนจนกว่าผงวุ้นจะละลายนะคะ คนไปสักพักนะคะ กวนสักพักนะคะพอผงวุ้นละลายนะคะเราก็จะเติมน้ำตาลลงไปเลยจ้า ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้ละลายเลยนะคะ จ้าพอเรากวนมาได้สักพักนะคะผงวุ้นละลายนะคะ น้ำตาลเกลือละลายนะคะ ก็จะประมาณนี้เราก็จะเติมกะทิของเราลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ เราก็จะกวนกะทินะคะ อีกแป๊บหนึ่งนะคะพอกะทิขึ้นไอแป๊บหนึ่งเราก็จะพอนะคะเราก็จะตักพักไว้แล้วเราก็จะไปหยอด อ่าพิมพ์ขนมเลยนะคะ จ้าเราก็จะเอาน้ำกะทิของเรานะคะ มาหยอดกลีบดอกก่อนนะคะ ก็จะหยอดตามกลีบดอกเขาเลยนะคะ พิมพ์ที่ซ้อเก๋ใส่นะคะ ก็จะเป็นพิมพ์ที่มีกลีบหลายนะคะ เออเราจะเน้นแบบไปทางกลีบนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ผู้ใดที่สนใจก็ลองเข้าไปเบิ่งในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งได้เลยนะคะ พิมพ์ราคาบ่แพงนะคะ สวยนำเฮาเฮ็ดขนมก็ออกมาสวยนะคะ จ้าเฮาก็หยอดกลีบดอกเสร็จแล้วนะคะเฮาก็จะมาเติมฝอยทองกันเลยนะคะฝอยทองนะคะใส่ตามความชอบเลยนะคะถ้าทำขายนะคะก็คำนวณต้นทุนดีๆนะคะ ซ้อเก๋ก็จะใส่แบบจุกๆเลยจ้า จ้าใส่ฝอยทองเสร็จนะคะเฮาก็จะไปเฮ็ดวุ้นใส่กันเลยจ้า น้ำน้ำที่เฮาผสมกับตัววุ้นไว้เมื่อกี้นะคะเฮาก็จะเอาขึ้นมาตั้งไฟแล้วก็กวนเลยจ้า กวนไปเรื่อยๆนะคะจนผงวุ้นละลายนะคะ จ้าผงวุ้นละลายแล้วนะคะเราก็จะเติมน้ำตาลลงไปเลยจ้าแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันหรือน้ำตาลละลายนะคะเราก็จะ พักลงไปหยอดตู้ขนมของเฮาเลยจ้า จ้าแล้วเราจะมาหยอดตัววุ้นใส่กันเลยนะคะตักลงไปประมาณหนึ่งช้อนนะคะเราจะบ่ใส่เต็มนะคะเพราะว่าเราจะเหลือไว้ใส่หน้ากะทิข้างบนอีกจ้า หยอดไปเรื่อยๆเลยจ้าหยอดจนเสร็จเลยนะคะ จ้าหยอดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะรอให้เสร็จตู้นะคะ จ้าวุ้นของเรานะคะก็จะเสร็จตู้ประมาณนี้นะคะเราก็จะหยอดวุ้นกะทิข้างบนเลยจ้าหยอดลงไปเลยนะคะ ทำตามกันได้เด้อนะคะทำวุ้นคือแบบทำง่ายนะคะแล้วก็ขายดีนำนะคะ เฮาใส่แม่พิมพ์ซิลิโคนน่ะเป็นรูปดอกไม้นะคะดึงดูดลูกค้าดีมากเลยนะคะผู้ใดที่กำลังมองหารายได้นะคะลองเอาไปเฮ็ดกันได้เด้อนะคะทำง่ายนะคะต้นทุนก็บ่หลายนะคะเออเนาะลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งกันได้นะคะถ้าเฮาใส่เป็นรูปดอกไม้นะคะดึงดูดลูกค้าดีมากๆเลยจ้าจ้าก็รอให้เขาเสร็จตัวนะคะเฮาก็จะไปแกะกันเลยจ้า ว้าวสวยบ่นะคะเออ จ้าเฮาก็จะมาแกะกันเลยนะคะ สวยบ่นะคะเออเฮาก็จะแกะๆข้างๆก่อนนะคะเราก็เอาไปงุ้มนะคะ แล้วก็ค่อยๆยกออกจ้าว้าวสวยบ่นะคะเออลองไปทำตามกันได้นะคะ จ้าถ้าจะแพ็คใส่กล่องนะคะก็จะเฮ็ดประมาณนี้นะคะ เอาพิมพ์ลงไปนะคะแล้วเราก็กดนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงแม่พิมพ์ออกจ้า ว้าวสวยบอพอดีกับกล่องเลยนะคะจ้าใส่อีกดอกนึงนะคะหนึ่งกล่องนะคะซ้อเก๋จะขายอยู่กล่องละสิบบาทนะคะดอกละห้าบาทเลยนะคะเออลองเฮ็ดกันนะคะ จ้าก็เสร็จแล้วจ้าเอออันนี้ก็เฮ็ดไปส่งลูกค้ากันนะคะ จ้าก็เฮ็ดมาตั้งโดนนะคะถึงเวลาที่รอคอยลอยคอแล้วเออนะคะมาชิมกันจ้า หืมหอมนะคะหวานแล้วก็หอมกะทิมากๆเลยจ้า หอมฝอยทองนำนะคะแซ่บบักคักแซ่บลงตู้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้แซ่บบักคักเด้อจ้าจ้าเฮาจะเฮ็ดแพ็คไปส่งลูกค้ากันนะคะเฮาก็จะหนีบสเตปเปิลใส่สติกเกอร์นะคะจะประมาณนี้นะคะ เพิ่มความน่ารักของเขาอื้อน่ารักบ่นะคะเออสวยงามจ้า จ้ากับเพจเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋ด้วยเด้อจ้าเพื่อซ้อเก๋ได้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะคะถ้าผู้ใดติดตามแล้วนะคะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณการเบิ่งหลายๆเด้อนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า